ปิงจัง Channel ขอเสนอแรปควายเครียด อาอารู้ไหมผมเนี่ยเกือบมาสายแล้วนะเพราะผมป่วย เหรอป่วยป่วยเป็นอะไรอ่ะทำไม ป่วยเป็นอะไรเหรออาการเป็นยังไงอ่ะ ก็ปวดหัวตามัวตัวร้อนไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระสับต่อไปการอาหารไม่ย่อยลิ้นกล่อยทานอาหารไม่อร่อยไม่รู้รสท้องอืดไม่ยอมตดมีกรดในกระเพาะกระดูกเปราะฟันปวดเป็นประหลวดในลำไส้ลมหายใจเหม็นเหม็น เช้าเย็นอาเจียนวินเวียนเป็นประจำปอดช้ำเป็นแผลมีรังแคตัวศีรษะอุจจาระไม่ออกเข่าศอกตกสะเก็ดเป็นเม็ดผื่นคันขาแข้งสั่นความดันโลหิตสูงลงพุงหน้าเกลียดจุกเสียดแน่นเฟ้อแถมเรอเหม็นเปรี้ยวเคี้ยวข้าวไม่อร่อยได้เพิ่งต่อยตามตัวปวดหัวรุนแรงแมงกินฟันคันง่ามนิ้วคันตามซอกเล็บคันตามง่ามขา เป็นไงอาการเยอะมากเลยใช่ไหม เออใช่เยอะเยอะเอ้ยแต่อาก็เหมือนกันมาสายเพราะว่ารถเสีย เอ้ารถเสียเป็นอะไรอะครับอาการมันเป็นยังไงเหรอไหนบอกผมสิ ก็เบรกสะบัดคลัตช์เสียเกียร์หลุดขึ้นสะดุดเพลาหักสลักหายหัวเทียนห่างยางแฟบแหนบตายไฟไม่จ่ายได้ไม่ชาร์จสตาร์ทพัง โอ้ยเป็นขนาดนั้นเลยเหรออาอุ้ยแต่อย่างนั้นก็ไม่เป็นไรหรอกผมมีรถให้ยืมเยอะมีเรือก็มี เหรอเออดีเหมือนกันอาจจะได้ไปยืมแต่มีมีรถกับเรืออะไรบ้างอ่ะอ๋อก็มีทั้งรถบัสรถเบนซ์รถเข็นรถใสจักรยานมอเตอร์ไซค์อิซูซุคูโบต้ายามาฮ่าคาวาซากิ ซูซูกิรถอีแตนเรือก็มีนะมีทั้งเรือหางยาวหางสั้นสำปั้นเรือพายเกาะท้ายวางกลางเรืออีแปะเรืออีโปงเรือโคงเรือเลื่อเรือล่มเรือผุเรือพังเรือแปะหัว เป็นไงอามีเยอะใช่ไหมอาจะได้มายืมเยอะๆเลย เออดีเหมือนกันอาจะได้ยืม เฮ้ย มีเพราะว่าอารถพังใช่ไหมมีรถเยอะให้อามายืมเต็มเลย ใช่ใช่ อืมใช่เออผมคงต้องไปก่อนแล้วแหละแม่เรียกไปเรียนแต่งหน้านั่งสมาธิดำน้ำปลูกกำลังทำอาหารนวดสปาปลูกป่าดำนาดูดินี่ออนไอซ์แรลลี่ตีกอล์ฟล่องเรือส่องสัตว์ช้อปปิ้งดูงิ้วดูละครเวทีดูคอนเสิร์ตดินเนอร์ทานขนมเด็ดดอกไม้เที่ยวตลาดน้ำเรียนถ่ายรูปดูเกกรรมชมกาข้อสัมมนาทัวร์ธรรมะเรียนเต้นก็ร้องเพลง ไปกันนะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายท่านผู้ชม ผมไปแล้วนะครับไปจริงๆแล้วนะครับไปแล้ว อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องปิงจัง Channel ด้วยนะครับ จบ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